พอสอบอายุควันตาน้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิบ น้องอายุ50 50ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังน้องเอ้ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมอง ตาแป๋ว โอ้ยไผ่สิเสียว่าแม่ทุนหัวอายุมากแล้ว50ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าทีบ โอ้แม่มาพาวเนื้อจังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมอง ตาแป๋ว โอ้ยไผ่สิเสียว่าแม่ทุนหัวอายุ50แล้ว50ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้า ทีบ ใจพี่น้อง วันนี้จะพี่น้องสุขุสูคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่บ่เลยสมัยกันเลย ขอนั่งก่อนขอนั่งก่อน มื้อนี้สิมาสูบเส้นโซ่อีกแล้วเนาะ เส้นขนมจีนยายชมพูขี้มูกกืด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 เนาะเลือดสมันแต่เลยหิมะบัดที่นี่มาลุยมาลุยกันลุยกัน สิมาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซยมันผักเลือดสมันแต่เลย มาโซยขนมจีนน้ำยาปลาปลานิล ตีนไก่กับยายชมพู เพื่ออยากปากแตกมาหิมาเบอร์เลยเอ้า ลืมเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มีแต่ขนมเส้นน้ำยาอยู่ยังอยู่หมออยู่เลย <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยใครสิเสียว่าแม่ทุนหัวอายุ50แล้ว50ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าทีบเบอร์เลย แต่พี่น้องเบอร์ น้ำยาน้ำยาเพื่อนเต็มหมอเลยเนาะ เพื่อนโอ้หมาเห่าแล้วโอ้ยสวยหมาเห่า หมาเห่าหมาข้างบ้านเห่าแล้วเบอร์อย่าเพิ่มเห่าเดี๋ยวสิมีดราม่าอีกหมานี่ว่าเป็นใจได้หมานี่เวลากินข้าวชอบเห่า อย่าพึ่งเห่า <laughs> เอาความสวยยาชมพูเบอร์เลยจะไม่แต่เลย เทโคก่อน ไอ้หมาเห่าน้องอ่ะมันหันคนงามหนักกะ <laughs> เป็นฟ้องเห็นก็ มาเห็นมันไอ้หมาเห่าน้องมันก็หันผีหนักกะ <laughs> น้ำแข็งเอามาใส่ เดี๋ยวฉันน้ำแข็งก็ลืมมาแล้วมันเท่าหน้าเท่าหลังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึง ไอ้หมามันเฮาน้องมันหันคนงามนะกะมันถึงเฮา2 วันผ่านไปไอ้หมามันเฮาน้องมันหันผีนะกะ ฉันแต่ เชียชนแต่พี่น้องสุขุมสุขคน แล้วสมัยแต่ ตักก็มาที่นี่เอานี่ออกก่อนดิ เอานี่ออกก่อน ตักโอ้พี่น้องเอ้ย น้ำยาขนมเส้นเนี่ยสปูมาแล้วพอได้อยากปากแตกอ่ะ ใครอยากกินตีนมาเลยนะเธอ มาเลยนะเธอนะใครอยากกินตีนคนน่ะตีนอ่ะ ตีนไก่เนี่ยมันตีนอะไรปู โบ้ยขนมเส้น2ห่อได้นี่ผู้ใดอยากกินขนมเส้นแซ่บๆนัวๆมา ทักมาหายายชมพูเลยอันนี้มาเอานี่ขิงตัวนี้ขิงไม่กินนะคะเธอโอ้มันขิงเพื่ออย่างก็คา หั่นคาซะน้ำหน่อยมันได้หอมไงเนี่ยคาเนี่ยคาเนี่ยออกไปออกมาทั้งนี้ เนี่ย โบ้ยเราจะไม่แต่เลยพี่น้องเลย โอ้ โอ้เธอ สุดยอดอ่ะน้อยแน่มากอ่ะ เพื่อน โบ้ย แบบว่ามันเข้มข้นไงน้ำยาปลานิ่นได้นี่บอกไว้ ปลานิลนะเธอปลานิลใส่เป็นตัวเลยนะเธอ ใส่ตั้งแต่หางจนตัวตลอดหางตลอดนี่เลยนะจะบอกให้โอ้เดี๋ยวขอว่างนี่ก่อน เอาตักกันตักขิงออกก่อนนี่ขิงกับอีหยังก่อนนี่ ขิงกับอีหยังเพื่อเดินกระชายบ่ เนี่ย อุ้ยมันกระชายอันเพื่อนห้องอย่างน้อยเนาะ นั่นละอันนั้นละ อันที่เขาใส่เวลาเขาเฮ็ดกับข้าวไหมต้มยำทำแกงไหมอันนี้ข่าเห็นบ่ ข่าเห็นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยมันเลิศ อู้ อู้ อู้ใส่ผักใส่เนี่ย มันอร่อยนะเธอเห็นบ่ไปที่อีหยังมาถึงคนแต่ไปที่นี่อู้ซอนอยู่ใส่เดี๋ยวนี่ใส่ก้อนนี่ นี่ นี่นี่นี่พักกันเนี่ย นี่เนี่ยเนี่ยพักอีหยังไปเดินน่ะ พักนี่ไหม นี่บอใส่เลย คนแบบนี้คนใส่คนคว้าคนให้มันเข้ากันคนโอ้เส้น มันเลิศนะ เส้นมันเลิศนะ เส้นมันเลิศนะเธอ นี่ โอ้ โอ้ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องมันคือเป็นตังสี่ เป็นแข้งๆเนาะพี่น้องเนาะมันแข้งไปทางปุ่นตัวนี้ มันแข้งไปทางหน้าตัวนี้ แข้งจังได้ บอกไม่เห็นชัดป่ะ นี่ไป นี่ป่ะ โอ้ คนมันเข้ากันก่อน คันมันว่าเข้ากันว่าแสบเลย เส้นยาวครับ ผู้ใดอยากกินแบบโทรมา โทรมาสั่งมา add ไลน์มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน จับซ่อนจับซ่อนทั้งไหนนี่บ่ อีสานบ้านนอกลูกทุ่งลูกทุ่งจับซ่อนจับซ่อนก็บ่ถือทางเลย ถนัดซ้ายมันยังดอกนะโอ้บางเส้นมัน โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ยสิกินเหลียไปเลยนี่ โอ้ย มันจะเหลือหรือพี่น้องเอ้ย ขอคนก่อน <laughs> เฉพาะคนจะกลายเป็นละ5 นาทีแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นอย่างพี่น้องฮักกันไว้ฮักกันไว้ฮักกันแพ้กันไว้เนาะจ้ะเนาะเอานี่ออกไปก่อนนี่เอานี่เรียนมากเลยนี่ นี่บ่มองเห็นบ่ โอ้พี่น้องมันเลย จะความที่จะของเด้อ โอ้ยใครจะเชื่อว่าแม่ทุนหัวอายุ50แล้ว50ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าถีบ <laughs> แล้วมันตอนไหนบอก ความสุขมือสเวทโดนหาแดกดังเลย หน่อย มันเลิศ มันเข้มข้นคุณนะเบิ้งเสียงเบิ้งเสียงเสียงเบิ้ง จะเพิ่มได้ยายจะพูดด้วยขอยายจะพูดอ่านก่อน มา มันแบบว่ามันแบบคันบ่ได้อ่านมันนอนบอกว่าพี่คันบ่ได้อ่านมันกินบ่แซ่บมันนอนบ่หลับต้องอ่านก่อน ใจสลาย แซ่บ แซ่บอันนี้มันเป็นอหย่างนี้ อันพักอันนี้ตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ผักถั่วลันเตาอ่ะ ถั่วลันเตาถั่วลันเตาเนี่ยนะเนี่ยใส่แล้วเห็นบ่แล้วก็บักแข้งเนี่ยบักแข้งบักแข้งเด็ดใส่แป๊บนึง ขอเวลาเด็ดบักแข้งแป๊บนึง แข้งบักแข้งมาเด็ดใส่มันแบบว่ากรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับมันแซ่บได้บักแข้ง บอกให้ บักแข้งกับบักเขียบพวงเลยเจ้าบักเขียบพวงบ้านเฮานี่ อีสานเป็นออมบักแข้งคนเมียงเป็นออมบักเขียบพวง คนไทยก็มาแข้ง <laughs> เห็นบ่ มาคนไทยมาแข่งก็ เหมาะ เหมาะบ่จังว่ะหลำ แฟนคลับบอกอุ้มยังฟังกินเจ้าโอเค ที่มีแต่อุ้มยังอ่ะ หวาน ใครอยากกินใครอยากสั่งสั่งมา ส่งทั่วไทย ส่งทั่วไทยแล้วก็ส่งทั่วออสเตรเลีย มาแต่เมื่อวานหวานหวาน ถั่วลันเตาเจ้าหวานหวานจ้ะนะจะบอกนี่ กินดิบนะ ร้านเหนียวกินซุป จะบอกนี่ หวาน มันว่าเหม็นเขียวนะ ดีเส้นอาเส้นตา เส้นมันยาวเนาะ เนาะ เนาะจังว่ะ น้ำมันเข้มข้น ล้ำ ผัก ยาปลา ปลานิลเจ้า มัด ผักเอ้ยผักซีเลยนะ บ้างมั้ง ร้าน กินไก่เปื่อยใจเปื่อยแบบ มันหม้อเจ้าอย่าไปเปื่อยมันล้ำ เหมาะ ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกกับเขาบ่ บ่ มันเลิกบ่ได้ ก็มันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหัก มันก็มีซ้ำนี้ แซ่บ ลาม กระดูกมันเปื่อย เคี่ยวกินน้ำมันมองไง น้ำเนี่ยน้ำซุปเนี่ยมอ มันแต่มองเงา อันนี้เส้นสีเหลืองเลยนี่ เส้นสีเหลืองกับเส้นสีชมพู มันสูนกัน ใครได้ลูกเขยไก่พ่อง เส้นมันยัง ได้ลูกเขยไกลๆน่ะดีนะ ไม่ได้แล้วเล่าขวัญ ไม่ได้เล่าขวัญยาย ถ้าไม่เล่าขวัญเขาอีเขาก็บ่จะได้ยินนะบ่ บ้านอยู่ไกลกัน จ้ะ แค่มันมั้ง นี่แหละเปิ้นว่ากินเหมือนหมูอยู่อย่างเทวดาเปิ้นว่าอี แม่นแต่ อีแต่นะ ที่อู้เล่นนะ กินเหมือนหมูอยู่อย่างเทวดาเปิ้นว่าอี มันทุกข์แต่นะ หนักกินอิ่มนะก็จะไปนอน ไปนอน มันล้ำ มันมีอย่างเนี้ย กินแล้วก็นอนใกล้ ใกล้ปะตายตรงนั้น ได้นะที่มีอย่างเงี้ยจะไปแอลไหนก็ไปไม่ได้เพิ่นปิดประเทศไม่ได้เพิ่นจะเปิดประเทศบ่ฮู้ แต่ว่าแถวยุโรปนี่นะ เพิ่นเปิดประเทศมีคนไปเที่ยวทัวร์เที่ยวอย่างนั้นน่ะบ่ ออสเตรเลียเพิ่นบอกเปิดประเทศคือคนออกประเทศแน่ ได้เพิ่นจะเปิดบ่ฮู้ เห็นบอกว่าหัวหินก็จะเปิดแล้วจะจ้างเมืองไทยอ่ะ เปิดจะได้ยังพูดกับไม่ได้ไปแล้วถ้าออสเตรเลียบอกเปิดนะ ถ้าออสเตรเลียเปิดไปเลยบินชิว พออุ้ยไม่อุ้ย มันล้ำซะใจ ลืม ล้ำ ตรงนั้นกินโคก กำเคี่ยวกำ ได้ยังกินข้าวเมตอนมากินด้วยกันหม้อ หม้อประจังว่ะขนมเส้น น้ำยาปลาตีนไก่ปลานิ้งหม้อ น้ำแข็ง เคี่ยวดีกินน้ำแข็งก็ได้นะ มันเลิศไง มันเลิศมันเลิศ อันอย่างตีนไก่ก็ดิตีนไก่ก็ มันเปื่อย เลิศมาก เส้นอะจะมันเหนียวนุ่ม เส้นมาขาดเลยไปขาดในท้อง อืม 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 ปอจะแม่ เหมาะ อืม เหมาะ อืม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  อืม ระฆัง การันตี รับประกันความแซ่บความนัว คอกับห้อง แป้วมันหนักไง แป้วหนักแต่นะ มันกินอย่างลงไปนี่มันห้องแหวกแหวกแหวกมันดีใจเจ้า แป้ว อืม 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 เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด อ่ะ ผัก น่ารัก และสวยๆและแข็งแรง50แล้วนะ มา อืม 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 มา แล้วมาให้บ่เหลือ แต่ลำบาก ใครบ่เคยไปกินดิบนะ ถั่วลันเตานะไปกินดิบพอร้อนมันหวาน แต่ว่าถั่วลันเตาที่เมืองไทยนะบ่ฮู้ แต่ถั่วลันเตาต่างประเทศนะ หวานมาก อืม ฟิน ฟินแต่นะ